สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประเภทของเครื่องดนตรีสากลกันนะครับ ประเภทของเครื่องดนตรีสากลสามารถแบ่งออกได้ ห้า ประเภท คือ หนึ่ง เครื่องดนตรีประเภทเครื่องสาย String Instrument กีตาร์ เบส ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ฮาร์ป ลูต พิณ สอง เครื่องประเภทเครื่องเป่าลมไม้ Woodwind Instrument แซกโซโฟน English Horn พิคโคโล ขลุ่ยริคอร์เดอร์ บาสซูน คลาริเนต โอโบ และฟลุต สาม เครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าลมทองเหลือง Brass Wind Instrument ได้แก่ ทรัมเป็ต เฟรนช์ฮอร์น คอร์เนต ทูบา ทรอมโบน สี่ เครื่องดนตรีประเภทลิ่มนิ้ว Keyboard Instrument ได้แก่ แกรนด์เปียโน เปียโนไฟฟ้า อิเล็กโทน ออร์แกน คีย์บอร์ดไฟฟ้า ห้า เครื่องดนตรีประเภทกำกับจังหวะ Percussion Instrument ได้แก่ กลองชุด ฉาบ กลองคองก้า มาราค่า ไทรแองเกิล เบสดรัม กลองใหญ่ คาบาซ่า กลองบองโก้ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ